ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นพวกพิษจากอาจจะเป็น มาจาก แร่ธาตุหรือว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขาเรียกว่าย่อยสลายยังไม่สมบูรณ์ตัวนี้ก็ไปช่วยในการแตกตัวแล้วก็ เขาเรียกว่าควบคุมเชื้อไม่ให้ ไปทำลายต้นเพราะว่า ทุเรียนที่นำออกจากสวนไปหนึ่งตันเนี่ย เขาใช้แร่ธาตุไม่เท่าไหร่เลย อาจจะเพียงแค่9 กิโลเอง ถ้ามีการ เขาเรียกว่าเผา เราก็มีการตรวจสอบแร่ธาตุในทุเรียน1 ตันเนี่ยก็จะพบแร่ธาตุประมาณ9 กิโลเพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมี สารปรับสภาพ เขาเรียกว่าปุ๋ยสูตรแล้วก็จุลธาตุอาหารหลักอาหารรอง หรือว่า ยาฆ่าเชื้อราแมลงต่างๆบริหารจัดการเนี่ยอย่างคุณอ้อยเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็จะ เดี๋ยวให้คุณอ้อยยกตัวอย่างเป็นหน่วยเล็กๆหนึ่งต้นเนี่ยเราดูแลยังไงฮะ
อ๋อหนึ่งต้นเนี่ยหลังจากเอาง่ายๆหลังจากเก็บเกี่ยวนะคะ
ครับ
เราก็จะเริ่มต้นด้วยการปรับสภาพดินนะคะปรับสภาพดินก็คือใช้โดโลไมต์แล้วก็ยิปซัมปรับสภาพดินต้นหนึ่งประมาณ
ครับ
2-5 กิโลในรอบแรกนะคะแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่รอบแรกเราจะปรับ5กิโลเลย5 กิโลหลังจากนั้นอีก3เดือนหรือ4เดือนเราถึงจะใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะใช้โดโลไมต์กับยิปซัมเนี่ยอยู่ประมาณทั้งปีเนี่ยจะใส่ปีละประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ของเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วๆไปนี่แหละค่ะหลักๆแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์กทมก็คือเป็นเศษอาหารเศษ เขาเรียกเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆ
อินทรีย์วัตถุ อ่า
ค่ะมาหมักแล้วก็ใส่ไปอันนี้เราก็ใช้แค่ต้นละประมาณ 2-3 กิโลต่อครั้ง สูงสุดก็คือ5กิโลที่เราใช้นะคะแล้วก็เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร 15-5-20 ประคองไปทุกเดือน
ครับ
ก็คือช่วงที่ไม่มีลูกเนี่ยเราก็จะใช้ เดือนละครั้งต้นละครึ่งกิโลค่ะสำหรับอายุ7ปีนะคะส่วนในช่วงมีลูกเราก็ใช้ทุก15วัน
ครับ
ค่ะทุก15วันก็ใช้ครึ่งกิโลเหมือนกันของเราแล้วก็ ตลอดระยะเวลาในการพ่นบำรุงก็คือจะใช้ RD 2551 หยอดโคนเนี่ย ทุก15วันถึง20วัน15ถึง20วันก็คือหยอดครั้งหนึ่งค่ะอันนี้เราก็คือใช้ทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่เลยค่ะในทุเรียนที่เราผลิตลูกเราก็หยอดในขณะเดียวกันพ่นลูกหรือพ่นใบเนี่ยเราก็จะใช้ทุก15วันเหมือนกันกับ RD 2551 ค่ะจริงๆหลักๆเราใช้อยู่ประมาณแค่นี้เองค่ะ
ครับ
มีอย่างบาง อย่างเช่นช่วงที่เราสะสมอาหารที่จะเอาดอกเนี่ยก็จะมีบ้างอาจจะมีเพิ่มเติมสาหร่ายมานิดหน่อยค่ะแล้วก็
ครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมต้องมีค่ะ
ครับ ครับ
ธาตุรองของเราก็คือเราเอาโดโลไมต์กับยิปซัมเนี่ยถือเป็นธาตุรองของการผลิตทุเรียนของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับธาตุรอง
ค่ะ
ของโดโลไมต์นะครับก็มีแคลเซียม
ใช่กับแมกนีเซียมใช่ค่ะ
แมกนีเซียม ส่วน
ยิปซัม
ยิปซัมมีกำมะถันด้วย
ค่ะมีแคลเซียมกับกำมะถัน
อ่า
ซึ่งธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียม
อ่า กับ
แมกนีเซียมกำมะถัน3ตัว
กำมะถัน นี่คือรองเลย
ใช่ค่ะนี่คือรองเลย
ไม่เป็นการใช้ธาตุอาหารรองในการลดต้นทุน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกหลักด้วย
ถูกราคาด้วย
ถูกราคา
<laughs> ถูกเงินด้วย
โดยเฉพาะ RD251 ไปแตกโมเลกุลของ
ถูกเงินด้วย ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สินแร่พวกนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่แล้วก็ในส่วนของธาตุอาหารรวมก็คือจะเป็นทองแดงเหล็กสังกะสีโมลิบดีนัมหรือ
ครับ
แมงกานีสอะไรพวกเนี้ย
โบรอน
ค่ะโบรอนก็จะอยู่ในรูปของ ที่เราใช้ทั่วๆไปแค่นั้นเอง
อ่า
หรือต้องบอกว่าในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะมีธาตุจุลธาตุเหล่านี้อยู่ด้วยค่ะปริมาณเพียงพอที่ต้นทุเรียนจะนำไปผลิตลูกได้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปใช้ของแพงนะคะต้องบอกว่าของเราเนี่ยทำทุเรียนต้นทุนต่ำค่ะเพราะเรามีตัวเสริมที่อย่างเช่นเราใส่ RD2551 ไปที่โคนใช่ไหมคะเราก็จะได้ไส้เดือนมาไส้เดือนก็มาเป็นแรงงานผลิตปุ๋ย มูลไส้เดือนให้เราซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนรสชาติดี อร่อยเนื้อสีสวย ยิปซัมที่มีกำมะถันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ รสสีสวย